สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ในทุกๆความสัมพันธ์ย่อมมีทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ๆ เป็นสัจธรรมครับ แต่มันจะมีเรื่องแย่ๆ บางรูปแบบที่เข้าขั้น Dark Side และหากคุณสาวๆ อย่างคุณ ดันทุรังทนอยู่ต่อไป เพียงเพราะคิดว่ามันก็เป็นเหมือนเรื่องแย่ๆ เรื่องอื่นๆ ที่ต้องผ่านมันไปให้ได้ แต่บางเรื่องมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ด้านมืดของความรัก อย่าดันทุรังทนอยู่ต่อไปนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน หากคิดว่าคุณนั้นได้เจอเรื่องที่มันร้าย เดี๋ยวมันจะดีได้นั้น มันก็มีครับ แต่สำหรับบางเรื่องต่อไปนี้ ไม่ว่าผู้ชายจะงานดีแค่ไหน ก็ห้ามทนอยู่เด็ดขาดครับ ข้อที่ 1 หึงหวงเวอร์มาก อาการหวงนิดๆหึงหน่อยๆ เป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนมีอยู่ในสัญชาตญาณครับ หากเขาแสดงออกในระดับที่พอให้คุณชุ่มชื่นหัวใจ และไม่เข้ามาละเมิดความเป็นส่วนตัวในชีวิตของคุณ ก็เป็นสิ่งที่คุณสาวๆ พอจะทำความเข้าใจได้ แต่อาการหึงหวงแบบเวอร์มากๆ ชนิดที่ห้ามคุณไปไหนมาไหนกับเพื่อนต่างเพศ เช็คโทรศัพท์ถี่ยิบ ขอ password โซเชียลมีเดียทุกประเภท เลวร้ายถึงขั้น ไปไหนก็ต้องขออนุญาต จนถึงขั้นที่คุณเกรงใจเขา และคุณจะห่างออกจากเพื่อนฝูงในที่สุด แม้เขาจะอ้างว่าเป็นความรักแต่ลองคิดดีๆนะครับ ว่านี่คือด้านสว่างหรือด้านมืดของความรักกันแน่ การที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้ว คุณต้องทิ้งทุกอย่างในชีวิต มันคุ้มค่าหรือไม่ อย่าปล่อยให้ความรักมาทำร้ายคุณอีกเลยครับ ข้อที่ 2 ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน การเป็นผู้ชายไม่ใช่ข้ออ้างของความเจ้าชู้ หากเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่หนึ่งคน นั่นคือสัญญาณของความไม่เคารพและให้เกียรติกันขั้นสูงสุด อย่าคิดว่าถ้าให้อภัยแล้ว เขาจะปรับปรุงตัว อย่ายอมให้ตัวเองใจอ่อน กับการทำร้ายทำลายความรู้สึกกัน นี่คือด้านมืดที่ไม่สมควรมีใครต้องทนอยู่ต่อ หากเขาไม่ให้เกียรติคุณ คุณต้องให้เกียรติตัวเองมากๆเข้าไว้ อย่าทนอยู่อีกต่อไปเลยครับ ข้อที่ 3 โทษคุณได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่เขาผิดก็ตาม จากคำพูดที่ว่าเพราะตัวเองไม่มีเวลาให้เขา เขาเลยต้องไปคุยกับผู้หญิงอื่นไง เพราะตัวเองชอบแต่งตัวสวยๆ เขาเลยต้องหึงตัวเองไง หรือเพราะตัวเองยั่วโมโหเขา เขาเลยต้องด่าตัวเองแรงๆไง เคยได้ยินประโยคทำนองนี้มาบ้างไหมครับ เมื่อฟังผิวเผิน คุณก็จะจุกและเกือบจะคิดว่านี่เป็นความผิดของคุณจริงๆ แต่หากพิจารณาดีๆแล้ว คุณผู้ชายต่างหากครับ ที่ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น หึงหวงคุณจนเกินเหตุ หรือด่าคุณแรงๆ การกระทำเลวร้ายที่เป็นด้านมืดของความรักแบบนี้ ยังไงก็ผิดครับ เขาไม่ควรทำกับคุณ ไม่ว่าเขาจะอ้างว่าคุณทำอะไรแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ความชอบธรรมที่เขาจะมาโทษคุณได้ หากเจอแบบนี้ไม่ควรทนอยู่ต่อไปนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงนิสัยที่ไม่ยอมรับความจริง ชอบโทษคนอื่น แต่ตัวเองทำเรื่องเลวร้ายได้ หน้าตาเฉยครับ ข้อที่ 4 ด่าทอหยาบคายให้เสียหาย เวลาโกรธใครๆก็อารมณ์แปรปรวนกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ในความแปรปรวนมันย่อมแสดงตัวตนด้านมืดบางอย่างออกมา หากอยู่ในระดับที่บึ้งตึงต่อกันขึ้นเสียงบ้าง ก็ถือว่าเป็นแค่ระดับเรื่องร้ายๆที่เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโกรธแล้วขึ้นกูขึ้นมึงพ่นคำด่าเลวร้ายชนิดที่พ่อแม่ก็ยังไม่เคยใช้กับคุณ อย่าทนต่อไปเด็ดขาดครับ เพราะเท่ากับว่าเขาไม่เคารพและให้เกียรติคุณเอาซะมากๆ หากเพิ่งคบกันยังด่ารุนแรงถึงเพียงนี้ ยิ่งถ้าคบแบบจริงจังมากขึ้น ความอดทนต่อกันมีน้อยลง อาจจะพัฒนาเป็นความรุนแรงในรูปแบบอื่นได้นะครับ ข้อที่ 5 ทำร้ายร่างกาย การใช้ความรุนแรงในความสัมพันธ์ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยในระดับที่ 10 เลยล่ะครับ ไม่ว่าเขาจะมีข้ออ้างแบบไหน ผมโกรธมากไปหน่อย ผมสติหลุดไปนิด เหตุผลจะดูฟังขึ้นแค่ไหน คุณก็ไม่ควรทนกับด้านมืดสุดเลวร้าย อย่างการทำร้ายร่างกายครับ หากคุณยอมทนอยู่ต่อ แม้อีกครั้งเดียว จากการเริ่มต้นด้วยการกระชาก บีบแขนแรงๆ หรือผลักอาจร้ายแรงถึงขั้นตบตี ซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายอาญา นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่จะผ่านพ้นไปได้ แต่เป็นด้านมืดที่คุณต้องรีบพาตัวเอง ออกมาจากความสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 ด้านมืดของความรัก อย่าดันทุรังทนอยู่ต่อไป จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เชื่อว่าคุณสาวๆบางคนต้องเคยเจอกับตัวเองมาบ้างแล้ว อย่างน้อยๆหนึ่งพฤติกรรม ซึ่งมันนำพาความเจ็บปวดมาให้คุณอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นหากมันเกิดขึ้นครั้งแรก อย่ายอมให้มีครั้งต่อไป ไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากคุณไม่รู้จักรักและเคารพตัวเองให้เป็นครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ